แล้วนะบอกนะจะไม่นอนแต่ ดักพ่อเนี่ย
อืม มองมอง
ใช่ไหม ดื้อใช่ไหมเนี่ยฮะ ใช่ไหม ฮะ ฮะจะนอนตักพ่อเนี่ยดื้อใช่ไหม บอกไม่นอนเนี่ยฮะฮะ ขี้โกงเนี่ย
ท่านี้สบายมั้ง
ใช่ไหม สบายเหรอ สบายป่ะ สบายใช่ไหม สบายใจเนี่ยพ่อเมื่อยมากเลย อ่ะ ตาแป๋วนะ โกงเนี่ยโกงเนี่ย นอนนอนนอน นอนนอนนอนน้องออโรร่า นอนนอนน้องออโรร่านอนซะเอ้ย โอ้พอจะหลับแล้ว พอแล้วลา